สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงตะลุยกินแล้วเรานะคะ ก็อยู่กันที่ปากเกร็ด Fest Fair นะคะ แล้วก็งานกาชาดนั่นเอง
ค่ะ
ก็คือจริงๆนะคะที่นี่เนี่ยจะตรงข้ามกับ Impact Arena เลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
อืม
ว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรให้เราได้กินกันบ้าง
ค่ะ
งั้นตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วนะคะเพราะว่าฝนเนี่ยมาแล้วนะคะ ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
อ่าไปเดี๋ยวเดินดูกันนะครับภายในงานก็มีของขายเยอะแยะมากมายนะครับทุกคน
ถูกต้อง
ฟิวจะกินอะไรคะ
เดี๋ยวดูกันค่ะเดินดูก่อน
มีอะไรบ้างครับวันนี้
ก็จะเป็นพวกแบบว่าอันเนี้ยเป็น feel เหมือนของทอด ที่เราเดินเข้ามานะ ก็จะมีเป็นเหมือนเนี่ยเขาเรียกนะหอยทอด
อือฮึ
ใช่มีปลาหมึกย่างด้วยนะ
โห
ไม้ละสิบห้าบาท
ว้าวมากเลยนะฟิล
ใช่
โอ้ฟิล แม่เอียงอ่ะแม่เอียง <laughs> อ่ะอยากกินสั่งค่ะ
อยากกินอ่ะ
ทุกอย่างเป็น food grade หมดเลยนะคะ สามารถกินได้หมดเลยนะคะ
หกสิบเก้าบาทนะครับ
อยากให้แม่รอรับตังค์ก่อน
เรานึกว่าให้แม่เปิด
เป็นไงคะ
อร่อย อร่อยเลย
นุ่มไหม
มันไม่ชาเขียวทุกคนมัทฉะ
เป็นไงแม่
ตัวไอติมเขานุ่มเออ ได้ถ้าใครชอบ
แล้วแม่ไปหั่นข้างล่างไงเดี๋ยวก็โค่น
เนี่ยก็ฟิวไม่เปิดไง
อ๋อเป็นแบบ มันเรียนอยู่
อ่ะ
เป็นไงคะถูกใจ
อร่อยอร่อย
อร่อย
ถ้าใครชอบชาเขียว
ใช่เลยใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยแม่ โหก้อยไข่มดแดงก็มี ไม่ค่อยเจอนะตามงานแล้วมีอาหารแบบนี้นะน่ากินนะ
เออใช่ใช่
อืม
ถ้าแบบว่าแบบใครอยู่แถวนี้เนาะน่าซื้อนะไอ้ไข่มดแดงไม่ค่อยมีนะ
ใช่ ก็ถึงบอกไงว่าไม่ค่อยเจอนะครับไป
แล้วพอเข้ามาสักแป๊บนึงเราจะเจอเป็นงานกาชาดแล้ว
เออ
แล้วก็มีตักไข่แล้ว
รถไหมคะ
เพื่อนหนูจะได้มอไซค์กลับบ้านสักครั้ง
อ่ะเอาลองดูอ่ะ
แล้วตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนคะ
นี่ไงครับน้องฟิล นี่นะครับใบละยี่สิบบาทห้าใบนะครับไปน้องฟิลไปลุ้นกันค่ะ
ไปทุกคนเหลือทองอีกห้าเส้นเดี๋ยวหนูเอาเลยห้าเส้น
ไซอีกอ่ะแบบปั่นแบบน้ำมันก็มีแบบปั่นมีหนึ่งสองสามนะคะทีวีตู้เย็นยังเหลืออยู่ทองยังเหลืออีกห้าเส้นพัดลมยังเหลืออีกประมาณ
โอ้ยไข่ทองคำ
อ่าได้แล้วไปเลย
เป็นสิบ นะคะ มานะคะ
คิดว่าได้อะไรคะ
ซื้อบัตร
รถมอเตอร์ไซค์สองคัน
เรานะคะ
ดูทรงไม่หวือหวาอาจจะไม่ได้แล้วทุกคน
สมนาคุณค่ะน้องฟิล
อะไรลองเลือกดูว่ารางวัลไหนนะคะ
ไป ขอบคุณครับนี่ได้มาแล้ว
ลูกอ่ะลุกขึ้นมาไปตักไข่กันดีกว่า
ได้ของเบาไม่เป็นไร
ใช่ อ่าไปทุกคนได้มาแล้วนะครับนี่อ่าทุกคนเมื่อกี้ไปจับไข่ลูกโชคมานะก็ได้เป็นรางวัลสมนาคุณนะครับก็ได้กลับมาละ แล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็นร้านน้ำนะ
ถูกต้องแล้วคือน้องฟิวเห็นอันนี้ร้านอะไรนะไล่ไนโก้นี่เป็นนมข้าวโพดอยากกิน
ไหนฮะนี่เหรอ
ใช่แล้ว ไร่ไนโก้ อืมไปทุกคน
อันนี้น้ำนมข้าวโพดนะ
ได้หนูอยากกินอันนี้เอาสี่ขวดละกันสี่ขวดร้อยเอาสี่ขวดค่ะ
ขวดละยี่สิบห้าบาทนะ
ถูกต้องสี่ขวดก็หนึ่งร้อยบาท
อ่ะได้มาแล้วนะครับนี่เลย อันนี้อร่อยนะ
ใช่คือเหมือนเราเคยกินแล้วหนูแบบรู้สึกติดใจมันอร่อยแล้วก็มีแบบอ่ะข้าวโพดแกะให้แล้วอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืมแบบนี้ก็ถือว่าดีสำหรับคนขี้เกียจแทะก็กินเลย เอ้ยแต่ว่าฝั่งนี้พิซซ่าญี่ปุ่น
ไหนฮะ สนใจแล้ว
แอบน่ากินอยู่นะ มีใครอยากกินกับหนูไหม
<laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวแบ่งพ่อก็ได้ปะ นี่นะครับพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับไข่หวานญี่ปุ่นนะครับทุกคน โอ้ฟิลน่าทานมาก
หนูเลือกเป็นหน้านี้ไป ที่มันอยู่บนทาโกยากิอ่ะ
เป็นไรครับ
มันก็ยุบยิบยุบยิบ ร้อนๆเลยทุกคน มาหนูกินเลยได้ไหม
อืมเป็นไงครับฟิล
แม้ว่ากินชิ้นเดียวอิ่มเลยอ่ะ
อืม
ชิ้นใหญ่นะ
อร่อยมาก
เป็นไงฮะ
คือเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นแป้งๆใช่ไหมแล้วก็ ข้างในจะมีเป็นเหมือนแบบกะหล่ำมั้งไม่แน่ใจแล้วก็คือมันรสชาติคล้ายๆทาโกยากิแต่ว่าเป็นแบบเป็น feel แป้งนิ่มๆ
อืม
ไม่ใช่เป็นลูกกลมๆอร่อย
เอออันนี้อร่อย
แล้วเราข้างบนจะหวานๆทุกคนอร่อยมาก
อืม
ข้าวหมกไก่อบโอ่ง
อ๋อ
มัสมั่นไก่ด้วยนะลูก
โอ้น่าทานนะครับเนี่ย
ข้าวปลาแกะ
หอมมากเนี่ย
ใช่เหมือนตอนนี้จะเป็นพวกร้านนั่งกินทุกคนข้างหน้าก็มีนะก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นห่อหมกอุ้ย
ครับ อืม โอ้ทาร์ตไข่ห้าบาท
แต่ว่าเหมือนเราเคยกินไหม
น่าจะเคยนะ
มันจะเคยรอบนึง
บราวนี่ไหมลูกบราวนี่
เอาอะไรครับแม่
บราวนี่
ได้เบานี่ชิ้นละสิบบาทเอง
อ่าไปฟิล
ไปแม่เลือกเลยแม่เลือกแล้วเลือกแล้ว ไม่ทานกันดีกว่าแม่จะเลือกกี่ชิ้นหนูว่าน่าจะประมาณสักหกชิ้น
ไม่แน่เดี๋ยวรอดู จริงๆด้วยห้าแล้ว
หนูว่าหกเลขกลม
เดี๋ยวก็หก เป็นไงห้าชิ้นทุกคน
ๆห้าชิ้น หนูนึกว่าจะซื้อหกชิ้น
แม่เลือกมาห้าชิ้นเหรอ
ใช่
อ่ะได้มาแล้วนะครับห้าชิ้นนะครับบราวนี่นะครับผม
ค่ะ
เปิดมาก็มีแต่หวาน
ไม่หวานไม่หวา
<laughs> ใช่เหรอ
น ได้อยู่
อ่ะไป
แต่ตอนนี้เรากินแบบของแบบพอหนักๆท้องแล้วเราไปหาน้ำมาดีกว่า ใช่ตอนน้องพี่อยากกินอันนี้
อะไรคะ
มีไก่ฉีก
นี่เหรอ
ได้
อ่ามาจัดไปค่ะ
อ๋อมีรสหม่าล่าด้วยเนี่ยลูก
ใช่เอาหม่าล่าดีกว่า
ไหนคะนี่เหรอ
หม่าล่าเจ็ดสิบบาทธรรมดา
อ๋อมีคลุกไก่ฉีกเนี่ยนะ น้ำพริก หมูกระจกด้วยนะโหน่าทานทุกคน เอาค่ะน้องฟิล
เอาหม่าล่าชุดหนึ่งค่ะ นี่นี่คือน้องประโยชน์เหมือนเคยกินแล้วที่เป็นหม่าล่าตอนนั้นไปงานไหนสักงานนี่แหละแล้วคือแบบมันอร่อยมาก
ได้มาแล้ว
นี่ดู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 
ขอดูหน่อย ว้าวเลยอ่ะ
เฮ้ยครั้งแรกของเราเลยนะ มีแบบว่าหม่าล่าเนาะ
อ่าไป เอาไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกินขนมจีนกันดีกว่านะครับมาร้านนี้เลยขนมจีนใส่พานแล้วนี่แม่ดูน้ำน่าทาน
น้ำลิ้นจี่แม่จ้องไว้แล้ว
อ่ะไปเดี๋ยวมาทานกันเลยดีกว่า
แม่เอาน้ำน้ำยาป่าหนึ่ง
เอาอะไรมั่ง อันอันนี้อะไรครับ
น้ำยาใต้
เอาน้ำยาใต้หนึ่งครับ ไป โอ้โหชอบอ่ะ
ใช่ไหม
เออเขาใช้ระบบน้ำอ่ะเนี่ย
น้ำยาใต้
ครับขอบคุณครับพี่เฮ้ยแม่
อะ
น่าทานว่ะ
ใช่ดูข้นๆเลย
โอ้โหเขาให้เยอะมากน่าทานโอ้โห
ดูเลือดแล้วก็ตีนไก่
โอ้โห
ตักเลย
น่าทานนะ อ่ะลองชิมแม่เป็นไงบ้าง
เออได้อร่อยอร่อย
อร่อย
เข้มข้น
แล้วดูผักเขานะแบบหลากหลายมากเลยนะ
แม่กินอะไรหนูอยากตักให้
no
อยากตัก
เอาอันนี้เอาอันนี้ เอากระหล่ำด้วยกันเลย
ต้องต้องคีบเอาลูกต้องคีบเอา
อ่า
อ่า
เอากระหล่ำด้วย ต้องจับไว้ก่อน อ่า อ่าปล่อยไว้ก่อน
บ๊ายบาย
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ น้องเฟลครับมีไก่ฉีกเป็นไงบ้าง
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
มันเป็นหม่าล่าแต่มันไม่ได้เผ็ดชานะมันเป็น feel แบบว่า คือเขาใส่มะนาวมาด้วยมันก็เลยแบบเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆแล้วหนูว่ากินเผ็ดไม่ได้เยอะก็เลยดูแบบเผ็ดปี๊ด
อ๋อ อืม
อ่ะทุกคนเดี๋ยวขอตัวทานขนมจีนก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันหลังจากนี้เดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวต่อครับโอเคทุกคนเมื่อกี้เราไปกินขนมจีนมาอร่อยมาก
ใช่
ถูกใจไหมแม่
อิ่มเลย
หนูก็อิ่มมีไก่ฉีกเหมือนกัน ไป
ไปเดี๋ยวไปเดินดูกันต่อครับทุกคน หนทางอีกยาวไกลนะ ไปพิซซ่าจิ๋วเหรอ แวะมาดูเราชิ้นละสิบบาทเอง เป็นไงฟิล
นี่ดูดิ
หลายไส้อยู่นะ
เออ
แล้วไส้เยอะมากนะ
มา ต้นตำรับเจ้าดังใน TikTok นะครับพิซซ่านะครับผมชิ้นละสิบบาทนะทุกคน โอ้ยชิ้นละสิบบาทเองฟิล
ใช่เอาอะไรบ้างนะแม่
เอาเอาแฮม
แฮมปูอัดผักโขมค่ะแล้วก็
ไส้กรอก
แล้วก็ไส้กรอกค่ะ
อ่ะมาแล้ว
แล้วเขาอบใหม่ๆด้วยนะดูเตาเขาดิ
ใช่ครับสดๆจากเตาเลยนะครับทุกคน
อันนี้อันนี้ไส้กรอก โอ้แป้ง
โอ้สิบบาทนี่คุ้มอยู่นะบอกเลยนะ เป็นไงแม่
อืม
เป็นไงฟิล เฉิดฉายหน้าร้าน
ชอบ
อืม
<laughs> เป็นไงแม่
ไอ้ผัก กินผัก แป้งเขาบางกรอบนี่ไงอืม
แต่ไส้เขาเยอะนะ
ใช
ใช่
อื่ม
สิบบาทถือว่าคุ้ม
สิบบาทขายยังไงให้ได้กำไร
ใช่
อาจจะเป็นการตลาด
ก็พี่เขาขายได้ไง
นี่ไงมีไส้กรอกหลายชิ้นอยู่มีชีสมีมะเขือเทศมีข้าวโพดด้วย
ต้อง มีหลายอย่างนะ
ถือว่าอร่อย
ครับผมสิบบาทเอง
ใช่
ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ
ไปค่ะ
ยังไม่ทันไปไหนเลยกินกันตลอดทางทุกคน โอ้ยนี่อะไรฮะหมูย่างเมืองสุพรรณ
ซี่โครง แล้วก็มีพวกแบบทะเลดองทุกคน
อ่ะฮะนี่นะ
ใช่มีแซลมอนแซลมอนต่างๆนานาไปค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกินอีกไหมคือตอนนี้น้องฟิวอิ่มแล้วเดี๋ยวไปหาของหวานกิ กันดีกว่า
ฟิลสักกระปุกไหม
ได้ค่ะ
มาเขาบอกว่าชิ้นละหนึ่งบาทเริ่มต้นยี่สิบนะครับ
อันนี้เอาเป็นแก้วละกันแก้วละห้าสิบ
ได้ค่ะจริงๆมันแบบคละได้นะ
ใช่แต่ว่าเราเอาแบบอย่างเดียวมาที่เขาใส่
อ่ะได้ค่ะ
ยังร้อนๆอยู่เลยพ่อจับ
เออของร้อน <laughs> อ่านี่พี่ก็บอกลองชิมดู มาครับพี่
เอ เอส เอ็ม อาร์
ไงคะ
อร่อย
ไปเดี๋ยวเดินดวนต่อนะฝั่งโน้นก็ไก่ตะไคร้ก็มีนะ ของขายเยอะทุกคน
อาหารเกาหลี
อื
Korean food
ม
Korean
ไปโอ้โหเปรี้ยว
ไก่ปิ้งโอ้ยทำไมเราไม่เจอกันให้ไวกว่านี้ โมลูเอานี่ละกันหนึ่งไม้เล็กๆสี่สิบบาทค่ะ
ได้ค่ะ ไม้เท่าไหร่คะสี่สิบ
ไม้ละสี่สิบบาทอันนี้เราจะเอาแบบอันเล็กสองลูกพอ
แบ่งแม่ลูกหนึ่ง
เอ๊ะ
แบ่งไม่ได้เขาซื้อสองลูกพอแล้วแล้วอีกอย่างนะมันเป็นสตรอเบอรี่กับองุ่นไง
<laughs>
ใช
ก็ต้องชิมส่องอย่าง
เออ อ่าแม่จ่าย
แม่จ่ายลูกกิน
มานี่มาไง
นี่นี่ได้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 
โอ้โห
โอ้ชอบมากลูกเล็กๆแบบเนี้ยทุกคนมันแบบกินพอดี
ลูกมันน่ารัก
พอดีคำ
ถูกต้องแบบอยากกินแค่อย่างละลูกก็แค่นี้เลย
เออ กลุ่มละยี่สิบ
อืม อร่อย
เป็นไงบ้าง
เยี่ยม
อ่าไปทางนี้ทางนี้มีอะไรครับน้องฟิว
จะเป็นพวกแบบว่าของใช้ของ
เครื่องเล่น
ใช้ของใช้ของกินแล้วก็ตรงไปสุดทางจะเป็นเครื่องเล่น นั่นคือเครื่องเล่นใหญ่มากเลยนะใช่ไหมมันคือโปสเตอร์ไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจ แล้วเราก็
เหมือนมันเป็นแผ่น แผ่นตั้งไม่อยากได้ของอันนี้อยากได้ของพาราดอกอ่ะ หนูว่าหนูน่าจะแค่พาราดอกแหละดู
รู้รู้จักพี่เขาด้วยเหรอวงเนี้ย
เฮดมาก จำหนูหนูว่าหนูร้องเพลงเขาได้นะแต่จำชื่อเพลงไม่ได้อะ
มาร้องหน่อย
จำไม่ได้อะมันจำไม่ได้ว่ามีเพลงไหนบ้างแต่ว่ารู้จักพาราดอก ที่เขามีนิทรรศการเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วย อันนี้เหรอคะ ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วนะครับไปอ่ะ
ได้
ไม่อยากเชื่อฟิลก็รู้จักด้วยนะวงนี้
ชอบปกเพลงนี้มากเลยจำชื่อเพลงไม่ได้อ่ะ
<laughs> เพลงไหนฮะ
เพลงนี้มันมีปกเพลงนี้อยู่ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
หรอ
ไป
ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้เห็นสับปะรดปั่นไม่ได้
จัดสิครับ
โอ้ ไป
เดี๋ยว สับปะรดปั่นพริกเกลือด้วยตั้งแต่แบบว่าเข้าวงการสับปะรดปั่นนี่เห็นออกไม่ได้
ออกไม่ได้ อยู่แล้วอยู่เลย
โอ้ย เป็นไง
โอ้
ผมพ่อคือน้ำลายเลยคือน้ำลายเลย
โอ้มันแบบเผ็ดๆของหนูจะได้ตรง
เป็นไงแม่
อร่อย
ก้นๆมันจะเข้มข้นหน่อย
เหรอคะ
ของแม่จะได้แบบธรรมดา
มันต้องคนพริกเกลือให้เข้ากันด้วยพ่อ
ใช่
อร่อยมาก
ใช่
แต่เฮอริเคนอะน่าเล่น ไปเราไปเล่นกับน้องดีกว่า เราเราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะทุกคน ไปทุกคนเราจะไปซื้อตั๋วกัน
อ่ะไป ตอนนี้เจอน้องๆ เอฟ ซี นะครับทุกคน สวัสดีจ้า ครับลูก สวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ อ่ะไป อ่ะไปโอ้แม่มาตรงนี้เจอน้อง เอฟ ซี เยอะมาก
ใช่เด็กเด็กๆเขามาเล่นเครื่องเล่นกันไง
อ่ามา ครับลูก
ไปทุกคนเราไปก่อนเดี๋ยวเราจะไม่ได้เล่น
อ่าไปขึ้นเลยเลยลูก แม่ มันเครื่องทรมานชัด
เหมือนไม่มีอะไรนะแต่แบบ
ยินดีต้อนรับเลยจ้า
โอ้แม่คุ้มเงินมากเลย
ได้นานอยู่นะ
ใช่ครับ
รอบนี้ขอบคุณเดี๋ยวเมื่อวานค่ะรอบนี้หมดแล้วค่ะ
เป็นไงครับเฟล
เซเล็กน้อยแต่ยังไหวอยู่ จิ๊บจิ๊บมากบอกเลยไปเลย จิ๊บมากบอกเลยเรายังไหวอยู่ถือว่าเป็นเลเวลหนึ่งของการเล่นเครื่องเล่น
เราจะเล่นต่อ
ฮะ
จะเล่นต่อเหรอ
เล่นเครื่องอื่นไหมเราไปเล่นเครื่องอื่นกันดีกว่าทุกคน
เล่นอะไรลูก
อยากเล่นอะไรที่มัน ชิวๆบ้าง อยากเล่นอันนู้นน่ะ
อันไหน
Music Express ที่มันหมุนแบบ
ใช่เหรอ
ใช่ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะคือเนี้ยเราอยู่คนเดียว คนอื่นก็อยู่ข้างนอกนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะรอดไหม เราจะมาทำ challenge หน้านิ่งกันทุกคน แล้ว แล้วว้าว
ไหมฮะ
เหนื่อย
เล่นอะไรอีกไหมฮะ
ไม่ได้ละแล้วก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการมาตะลุยกินนะคะที่ปากเกร็ด Fest Fair งานกาชาดนะคะทุกคนก็คือได้เล่นเครื่องเล่นไปนะคะแล้วก็ได้ของกินเยอะเลยนะคะก็วันที่เราลงก็จะเป็นวันสุดท้ายของงานแล้วนะคะทุกคนก็ไว้ถ้ามีงานหน้านะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปถ่ายให้ดูมาอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ